สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บพริกค่ะ พริกสดๆจากต้นเลยนะคะ ปลูกเองค่ะ ดกเต็มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ ลูกสีแดงนะคะ นำไปตากค่ะ นำไปทำน้ำพริกนะคะ ตำส้มตำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะว่านะคะพริกหนึ่งต้นนะคะจะสามารถนะคะเก็บพริกได้เยอะหรือเปล่านะคะ ปลูกพริกไว้ทานเองนะคะ ตอนนี้นะคะพริกนะคะ ถือว่านะคะเป็นผักนะคะที่พบนะคะสารเคมีตกค้างเยอะมากๆเลยค่ะ การที่เรานะคะปลูกเองนะคะ เราก็จะปลอดภัยนะคะ จากสารเคมีค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ ก่อนปลูกนะคะ หมักดินนะคะ ก่อนปลูกนะคะ หมักด้วยปุ๋ยคอกใบไม้แห้งนะคะ หมักไว้นะคะ เกิน1เดือนขึ้นไปค่ะ นำต้นกล้าพริกนะคะ มาปลูกค่ะ ก็จะได้พริกนะคะ สวยๆนะคะ ดกๆแบบนี้เลยค่ะ พริกนะคะ ทำอาหารนะคะ ได้หลายเมนูเลยค่ะ ทุกบ้านต้องมีพริกนะคะ ทำน้ำพริกตำแจ่วนะคะ ทำน้ำยำนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีเมนูนะคะ พริกทอดกรอบค่ะ ทำพริกป่นนะคะ ทำแจ่วบองนะคะ ส่งออกไปทั่วโลกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บพริกกันค่ะ นี่นะคะ เก็บได้แล้วนะคะ ครึ่งต้นค่ะ ลูกเขียวนะคะ เอาไปตำน้ำพริกนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รสชาติเผ็ดแซ่บมากๆเลยค่ะ เม็ดที่สีแดงๆนะคะ เราก็จะนำไปตากนะคะ เก็บไว้กินนะคะ ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ปลูกพริกไว้ทานเองนะคะ รดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ทุกๆ1เดือนนะคะ ก็จะได้พริกนะคะ ที่นะคะ ปลอดภัยนะคะ จากสารเคมีตกค้างค่ะ ก่อนทานพริกนะคะ ล้างฝุ่นนะคะให้สะอาดค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นพริกที่เราซื้อมานะคะ เราไม่รู้จักแหล่งที่ปลูกนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนรับประทานนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ